สวัสดีครับ มื้อนี้ก็วันที่ 2 ธันวาคม ปี 64 เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็มาวางแนวทางแนวฮานอยให้คือเก่าเด้อครับเด้อ แนวทางฮานอย ก่อนอื่นก็แสดงความดีใจนำ แสดงความดีใจย้อนหลังให้พี่น้อง FC กับพี่น้อง FC นะครับเด้อ เมื่อวานหมานถึงรัฐบาล หมานถึงฮานอยนะครับเนาะ ก็ฟลุกแฮงเมื่อวาน เป็นมื้อฟลุกอีกมื้อหนึ่ง ฟลุกจั่งซี้ไปตลอดนะใครเนาะ มื้อนี้นอกสถานที่เด้อครับเด้อ เปลี่ยนบรรยากาศ เห็นแต่หน้าผมเว้าหลายเดี๋ยวสิเบื่อ เห็นกันทุกมื้อ <laughs> แต่ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อ มื้อวานก็ฟลุกมื้อหนึ่งครับ รัฐบาลก็เข้าตัวเน้น ฮานอยรอบ 6 โมงก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง ตัวเน้นอีก ฟลุกแฮง หมานแฮง ก็ดีใจนำพี่น้อง FC นะครับเด้อ ที่ตามแนวทางบ่าวสารคามเมื่อวาน ก็ฟลุก ให้ฟลุกสิไปตลอดเนี่ย บ่ได้มีเงินใช้ <laughs> ใกล้ปีใหม่แล้ว ก็แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับเด้อ ย้ำคำเก่านั่นล่ะ เป็นเพียงแค่แนวทาง ยามเข้าเฮาก็ดีใจ ยามบ่เข้าเฮาก็สู้กันใหม่เนาะ ก็มื้อนี้มาวางแนวทางให้คือเก่า แนวทางฮานอยครับ มีให้แปดคู่คือเก่านะครับเด้อ มาให้พี่น้อง FC ลุ้นแปดคู่คือเก่า ถ้ามีปากกาก็จดไว้เด้อครับเด้อ มี 23 25 แล้วก็ 29 30 31 แล้วก็ 37 39 แล้วก็ 91 ครับ มีมาให้ลุ้นแปดคู่คือเก่าเด้อครับเด้อ ฮานอยรอบค่ำรอบ 5 โมงถึงทุ่มหนึ่งเด้อครับเด้อ ถ้าคอฮานอยจะฮู้ น่าจะรู้จักดี ในแปดคู่นี้บ่าวสารคามเน้นให้เด้อครับเด้อ เน้นให้ที่ 39 แล้วก็ 29 แล้วก็ 23 ครับ สามหางคือเก่า ก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมนะครับเด้อ ถ้ามักก็จั่งตามนะครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านคือเก่าล่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม คันว่าบ่เป็นตาคือก็ผ่านไปก่อน ก็ชมเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะ ถ้าว่าบ่คือ ถ้ามักก็จั่งลงทุน เพราะว่าแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะ บ่มีผู้ใดให้แนวทางให้เข้าได้ทุกมื้อ มันเป็นไปบ่ได้ครับ มันเหลียวบ่เห็นจักคน มีแต่คาดคะเนซื่อๆ มันถืกตรงกับที่เฮาคาดคะเนไว้ก็ดีไปเนาะครับเนาะ ในแปดคู่นี้ที่เน้นให้ไปสามคู่เนาะครับ 39 29 แล้วก็ 23 ถ้าพี่น้องว่าบ่เป็นตาคือ ตัวอื่นเป็นตามากกว่าก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ เพราะว่าตัวที่ผมเน้นบ่ใช่ว่าสิมาเสมอไป แค่ผมมักกว่าหมู่บรรดาแปดคู่นี้ซื่อๆ ถ้าพี่น้องบอกว่า 91 งามกว่า คือกว่า ก็ลองจัดเบิ่งครับ หรือว่า 25 จั่งซี้ หรือว่า 31 มาดู ลองเบิ่งกันนะ จั่งก็แล้วแต่เบิ่ง ใช้วิจารณญาณเด้อครับเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็มื้อนี้ก็นอกสถานที่เนาะครับเนาะ เบิ่งแต่หน้าอะไรก็เบื่อ เปลี่ยนบรรยากาศแหน่ เบิ่งธรรมชาติ ท่งไร่ท่งนาแหน่ คิดฮอดบ้าน <laughs> ใกล้สิปีใหม่แล้ว ลมหนาววีๆ แล้ว ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อ ถ้าผิด ยามผิดยามหลุดมาก็จะฮ้ายจะจ่มกันเด้อ ฮักกันแพงกันเด้อ สุดท้ายนี้ถ้าพี่น้องจะมาเบิ่งคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวสารคามด้วยนะครับเด้อ ขอให้มันหมานคือเก่าละมื้อนี้ ให้เฮงๆ คือเมื่อวานเนี่ย ให้ฟลุกคือเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานที่มันฟลุกคักฟลุกแน่ซะ ก็สุดท้ายนี้ขอให้มีเงินมีทองใช้กันนะครับเด้อ คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทองคือเก่าเด้อครับเด้อ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เบิ่งวิวงามๆ ไปก่อนเด้อครับเด้อ